ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เปิดหน้ายางมือที่สองครับ ที่แรกก็ประมาณนี้แหละบ่ออกครับ ยางฝนตกมาได้สองวันสามวันก็เปิดหน้ายางมือที่สองครับ ยางนี่ถ้าจะให้มันไหลดีนี่ต้อง ช่วงประมาณ เดือนกันยาขึ้นไปครับปลายเดือนกันยายางจะเริ่มออกดีครับ ช่วงนี้เพราะเท่าใดหรอครับ ปลายกันยา ยางจะเริ่มออก ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าผมมีมือกล้องครับ เหลือพอกี่ต้นครับ เบิ่ง ยางที่แรกประมาณนี้แหละ ยางมีดนิดนึงครับ ยางกับราคาบ่ดีครับช่วงนี้ครับ ต้นต่อไปครับ ยางบ่ออกราคาก็บ่ดี ก็ยากแน่อยู่แหละครับมันสิสั่น เพราะว่าถือกล้องเอง ยางถอยไป ต้นสมบูรณ์ก็ ออกหลายเติบแล้วครับ จากต้นสมบูรณ์เกือบเครื่องถ้วยครับ มันนี่อาจจะบังมุมกล้องอยู่ครับ ตัวยางข้นดีครับ ยางนี่ข้นดีช่วง คือช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวนี่ใส่กรีดเขาลึกนี่ออกน้ำเลี้ยงเยอะช่วงหน้าหนาว นี่ก็สายแล้วครับสิเสียแล้วละเหลืออยู่จักที่ต้น ผมจะตั้งกล้องมานี่เลย ผมจะเดินไปกรีดเอา เหลืออยู่สองสามต้นนี่แหละครับ กรีดต้นนี้ก่อนเลย กรีดไปยังสั้นเหรอครับ ก็ ใส่ค่ากับเขา ถามว่ามันออกดีบ่ก็บ่เท่าใดหรอกครับยางช่วง ผมตั้งกล้องไว้หั่นแล้วครับ ผมก็กรีดแบบนี้แหละครับ แต่ก่อนมีคนถือกล้องให้อยู่ ตอนนี้ลูกสาวไปทำงาน มันอาจจะถ่ายไปได้ใกล้ครับ เพราะกล้องมันสั่น นี่นะครับ ผมก็กรีดแบบนี้แหละประจำ สาเหตุที่ผมบ่ค่อยถ่ายลงคลิปกรีดยาง เพราะว่ามันบ่มีคนถือกล้องแล้วก็มันมืด มันก็สิสั่นแหน่ เวลาเราถือเองเนาะ เราบ่เป็นคนปกติคือเพิ่นเนาะครับ ให้เบิ่งน้ำยางครับ นี่แหละ ถ้าต้นมันบ่สมบูรณ์ก็สิลักษณะนี้แหละ มันก็บ่ได้หลายครับนะ ก็ถือว่า ไหลดีครับเพราะว่าฝนตกมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้นี่ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ